โอเคนะครับผมก็ วันนี้เราอยู่กับ map Blue Lock Rivals นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคาดเดาสกิลไอคุกันนะครับที่เอ่ออันนี้นะครับมาดูกันว่าที่ผมคาดเดาสกิลไอคุที่ว่ามันจะมานะว่าสกิล C B V สกิล I สกิล V B อะไรเงี้ยมันจะมีสกิลอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสกิลไอคุเนี่ยมันน่าจะมีสกิลอะไรอย่างไรบ้างนะครับสกิล C ของไอคุเนี่ยน่าจะเป็นการเอ่อ น่าจะคล้ายๆลินครับเข้าไปแย่งบอลแล้วก็น่าจะมีวงตรงเอ่อนี้อยู่นะครับ มองเกมแล้วปิดทางนะครับผมก็อันนี้เป็นสกิล C ของไอคุและถ้า V ครับอันนี้ผมว่ายังไงก็ต้องมาครับผม Meta Vision นะครับผมซึ่งไอคุมันเป็นยังไงมันสาย Meta Vision อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไอคุเนี่ยมันเป็นสาย Meta Vision นะครับผมตอนที่มังงะเนี่ยก็มีหลายตอนที่มันใช้ Meta Vision นะครับผมสำหรับไอคุนะครับ ไอคุก็เอ่อน่าจะเป็น Meta Vision มาเหมือนกันนะครับผมสำหรับไอคุเออถ้าถ้าถ้าต่อไปนะครับถ้า B นะครับผมเป็นการพุ่งตัวไปแย่งบอลนะครับผมจะเป็นการเอ่อท่าคล้ายๆคล้ายๆเอ่อไอตอนอยู่ระดับ Mythic นะครับผมจะเป็นการพุ่งตัวเข้าไปแย่งบอลนะครับผม เป็นการเอ่อเข้าพุ่งเข้าไปแย่งบอลนะครับผมยังไงคูเนี่ยเป็นสายเอ่อกองกลางอยู่แล้วนะครับยังไงท่าแย่งบอลก็น่าจะมีอยู่แล้วนะผมไอคูเนี่ยจะเป็นสาย support ในท่าแย่งบอลมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไอคูเนี่ยจะไม่ใช่สายยิงแต่เป็นสาย support นะครับผมสำหรับเอ่อ เอ็น อี แอล ไอคูนะครับผม มาดูท่า ulti ของไอคูกันบ้างนะครับผมสำหรับท่า ulti ของไอคูเนี่ยเอ่อไอคูนะครับผมสำหรับท่า ulti ของไอคูสกิล C ผมว่าน่าจะเป็นการอ่าแย่งบอลนะครับผมสำหรับไอเป็นการว่าไงเคาน์เตอร์เออใช่ได้เป็นการเคาน์เตอร์ครับอารมณ์เคาน์เตอร์ถ้าคิดภาพเคาน์เตอร์ไม่ออกจะคล้ายๆดอนโลเรนโซครับผมนั่นแหละคือเรียกว่าเคาน์เตอร์นะผมไอคูก็น่าจะมีท่าเคาน์เตอร์เหมือนกันนะผมเพราะว่าไอคูเป็นกองหลังนะครับแล้วก็กองหลังเนี่ยจะเป็นเอ่อสายเน้นแย่งเน้น support ไม่เน้นยิงนะครับผมก็จะประมาณนั้นครับ ไปนะครับสกิลต่อไปน่าจะเป็นเอ่อไม่มีเอ่อเรียกไงนะเอ่อไม่มีเป็นตัว support นะครับผมถึงจะไม่ใช่เน้นสายยิงนะครับแต่เพราะว่าถ้ายิงก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะมองกากเกินไปนะครับผม ulti ก็น่าจะเป็นท่ายิงนะครับ ท่า B ของ ulti นะครับผม จะเป็นการส่งบอลนะครับผมว่าไอคูเนี่ย น่าจะเป็นมีท่าส่งบอลนะครับผมแล้วก็น่าจะเอ่อทำให้คล้ายๆเอ่อซาอินะครับได้เป็นท่าส่งบอลคล้ายๆซาอิ นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับท่าของไอคุนะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับการคาดเดาท่าที่น่าจะมาสำหรับ C V B และ ulti C V B ของไอคุนะครับว่ามาดูกันว่ามันจะตรงไหมและยังไงก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ